โอ้ย
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
กินกินเลยต่อให้ไปต่อให้พุละสามถาด
วันนี้ ป้ากับคุณลุงพี่ปอยนะคะก็พากันมาดูบรรยากาศ
ไปกิน สุดท้าย ก็เชิญนะครับ ลูกๆหลานๆก็ดูแล
มี ปาร์ตี้น้อยๆนะคะปาร์ตี้เล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ดูแลลูกหลานบุตรหลานที่มาด้วยนะครับ
ก็มี
วันนี้เรา
มีเวทีด้วย
ขอบคุณ พระเจ้านะครับที่ม
มีเวีทีด้วยแล้วก็มี
อ่าพี่ๆมีอ่ากุ๊กนะครับผู้ที่มาทำอาหารอาจารย์วิโรจน์นะครับครอบครัว
เอ่อ นี่ดูบรรยากาศเด้ อ บรรยากาศ ที่พี่น้องกำลัง
ก็ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับผมก็ได้
รับประทานอาหารนะคะมีปิ้งย่างอ่า
ชิมดื่มรสอยู่กับ
มีหลายอย่างนะมีหลายอย่างนะคะ
อาจารย์นะครับไม่ว่าจะทำเมนูไหนออกมาก็อร่อย แต่ว่าคืนนี้เป็นเมนูพิเศษ อร่อยมันอยู่น้ำมันอยู่น้ำมาสั่นมันอยู่น้ำจิ้มครับ อร่อยนี่อยู่น้ำจิ้มลูกชิ้นหรือว่าอะไรที่ย่างก็ย่างให้สุกนะครับ พยายามให้สุกนะครับ
มาถ่ายรูปคุณลุงนะคะ
อืม มาถ่ายรูปเนาะ
มาถ่ายรูปนะคะ
ครับคืนนี้แสงไฟก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากอ่าพี่น้องพอรพินที่เรารู้จักเราก็ไปติดต่อไฟมานะครับก็ขอบคุณพอรพินที่
ว้าว โอ้ยก็อยากถ่ายหน้าเพิ่นหลายโอ้โห
ทำลูกหลานอยู่ที่นี่ แล้วก็
อันนี้คือบรรยากาศนะพี่น้อง
ทางผู้รับใช้ผู้อาวุโสนะครับท่านอาจารย์ทวีปไฟหวาน
อื ม มีหลากหลายผู้คนหลายท่านนะคะ
มา
ที่มาตรงนี้นะคะ
ดูแลงานตั้งแต่วันที่เจ็ดนะตั้งแต่วันที่เจ็ด
ให้ดูภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ
จนถึงนี้ท่านก็ยังอยู่กับลูกกับหลานไม่ไปไหน
พี่น้อง โอ้โห ป้าเก็บภาพก่อนที่จะมีเสียงเพลงเสียงลำเด้อจ้าเด้อ
อ่า ถ้าใคร เห็นอาจารย์นั่งอยู่ก็เอากุ้งเอาปลาหมึกเอาอะไรมาให้อาจารย์ด้วยเด้อเริ่มกินแล้ว วันนี้เราจะ take care ดูแลกันนะครับ วันนี้เห็นอาทิตย์มา
มีชอบกระจินเป็นอยี่บ่มีชอบไหม
เราไม่ต้องห่วงว่าจะอดอยาก
มีชอบกระจินเป็นอยู่บ่
เราจะมีอยู่มีกิน
ค่ะ
นะถ้าอาหารหมดก็ดื่มน้ำเยอะๆนะมันก็จะอิ่ม
มีสาวๆ ที่นี่ด้วยนะคะ
แต่ท่านยังไม่ไปน้องๆเยาวช้นยังไม่ไปพากันไปย่างเลยลูก
โอ โอ้ขอ
โอ้คนเยอะอยู่เนาะเพราะหมดเนี่ยอาหารมันก็หมดด้วย
ค่ะ อาจารย์ ยังไงก็ขอเก็บภาพก่อนก็แล้วกันเนาะอืม
นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่าน
นี่นี่นี่เป็นภาพบรรยากาศของงานนะคะ
อาจารย์ บุญมีนะครับทีมงานและตอนนี้อ่าผอแผนกเราก็มาแล้วนะครับนี่มาทางนี้แล้วอ่ามีหลายท่านนะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็เริ่มปิ้งย่างแต่ว่าพิธีการเริ่มยังไงเนี่ยจะจะมีขั้นตอนเนาะขั้นตอนของ
อ่า
นะทางพี่ชอบก็คงจะได้ชี้แจงอีกอ่าเป็นดนตรีเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าตอนนี้ดนตรีนะครับ
ก็ได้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 ภาพเยอะแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้ภาพเยอะพอสมควรแล้วกับงาน
ก็เตรียมเตรียมเลยนะครับจะเราค่อยๆบรรเลงโชว์ไปเนาะเดี๋ยวก้อนท่าน
อ่า
รายการต่างๆ ที่จะมาก็จะมีจะมีนะ ตอนนี้ดนตรีก็ไปเรื่อยๆจากทีมงาน
ถ่ายถ่ายก่อนที่ดนตรีจะขึ้น <laughs> เก็บภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระทึก อืม นานๆจะมีได้มารวมกลุ่มกันแบบนี้ เนื่องจากว่าเราก็ติดโควิดซะนานเนาะก็ไม่อยากไปพูดถึงหรอก แต่ว่าตอนนี้ก็มีแล้ว สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันได้แล้วนะคะ
มา
ป้าก็มาเก็บภาพบรรยากาศ
น้องๆนักดนตรีมาแล้วก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็คงเล่นไม่สนุกแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่กินข้าวกันนักดนตรีค่อยถ่ายรูปกัน
มันบ่ได้กินในยมเด้ ครับนักนักร้องนักดนตรีก็ต้องกินอยู่นะครับ ก็อย่างอย่างไรก็ช่วยหน่อยเนี่ยไบเบิลหาเก้าอี้หาเบิ้งอาหารไปย่างเนี่ยวันนี้มันมีมีปาร์ตี้นะครับ ก็พยายามช่วยเหลือตัวเองนะถ้ามีน้องๆไปที่ย่างปิ้งอะไรต่างๆ เอามาทางนักดนตรีด้วยนะครับเขา
มาทางนี้อีกก่อน
คงจะกินไปด้วย
ถ่ายภาพ
ไปด้วย
เออหมดแล้ว <laughs> โอ้เอ่อทางโน้นก็
ก็ ทางทางดนตรีก็คงจะต้องเตรียมนิดหน่อยนะครับ
ให้ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้อึ๊บกำลังขึ้นแล้ว
เตรียมเตรียม จะจบกัน
อย่าใจฮ้อนหลายไม่หลุด
ก่อนนะครับ
ยังมาถึงถึง
เราก็คงจะ
ยังมาถึงหานาที
ตามสไตล์ของเราก็คงจะดนตรีบรรเลงไปเรื่อยๆร้องเพลงฟังเพลงนะครับ แต่ว่า
เอ๊ะ
ช่วยช่วยหาเก้าอี้มาให้ทางคณะดนตรีด้วยนะครับ เพราะเขาจะนั่งอยู่แถวนี้แหละเนาะหาอะไรมาทานอาหารนะขอเก้าอี้มา
ฮะ
แล้วก็อาหารก็ ก็คงจะเดี๋ยว
มุกเยอะเนาะ
มีงาน
บ้านอยู่ใกล้ทะเลว่ะ
ปิ้งย่างอาจจะหามาเนาะมีอะไรก็ วันนี้วันพิเศษนะครับ ก็ปิ้งย่างแล้วก็ทานกันไปใจเย็นๆนะครับ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะครับทีมงานดนตรีก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
โอ้ ให้ดูบรรยากาศนะคะป้าก็มาเก็บบรรยากาศสนุกสนานเฮฮาเดี๋ยว
มาเล่นดนตรีให้กับพี่น้อง พี่น้องชาวค่าย
เขาก็จะมีดนตรี มีเพลง ม
นักดนตีรีเท่าที่ดูก็ก็มีแต่เยาวชน
ร้องเพลงเต้นรำสนุกสนานเฮฮา แต่ว่าเอ่อช่วงที่เขามีการร้องเพลง
บางคนอาจจะมีเมียหรือว่าจัก
ป้าก็คงจะถ่ายเอาลง
ย่าง แมนบอก
YouTube มาให้ดูไม่ได้นะคะแต่คงจะถ่ายมาให้ดูได้แต่บรรยากาศเท่านั้นเองนะคะ
โดยโดยเฉพาะเนี่ย
แต่ยังไม่เป็นเพลงนี้มาลองปองแปงนี่ถ่ายได้ถ่ายได้ เออถ่ายได้แต่มันครบแปดนาที
สมาชิกให้นะครับแก้วกับพี่น้อยเนี่ยอ่ากับพี่หน่อยนะครับอย่าให้คนละใบแล้วอย่าทิ้ง
เออ
ก็คือเก็บเอาไว้เติมอ่าพี่แป้ง
เออ เอามาลองปอกแปงไปก่อนได้ค่อยครบ
พี่แป้งกำลังถ่ายรูปนะครับ
ในชั่วโมงกัน
แต่ไฟไฟมันไม่ดี
อุ้ยนี่อะไรเหรอทำอะไรกันฝั่งนี้น่ารักจัง
คณะค่ำคืนนี้พบกับศิลปิน
มีการ ปอกกุ้งแกะกุ้งให้กันด้วยนะคะ
ลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะนักร้องนะครับศิลปินจากอำเภอศรีเมืองใหม่
อ่าอุ้ย เนี่ยซูมซูมซูมเดี๋ยวซูม
หลายท่านอาจจะเป็น FC เป็น
ซูมตาแตกก่อนเด้อซูมตาแตกก่อน
แฟนคลับนะบางคนอาจจะได้ดู
ปึ๊บ นี
ผม่ก็เคยดูนะ
ให้ดูทางด้าน
เพลงที่อยู่ใน YouTube ของนักร้อง
เวทีนะคะนู่นคุณลุงก็อยู่ตรงนู้นด้วยอ่า
ที่จะมาค่ำคืนนี้ ก็
โน่นโฆษกไง
เจอกันนะครับ ตัวจริงๆเสียงจริง
เอาอาจารย์มาบังโฆษกแล้ว อืม อาจารย์บังโฆษกเหรอ
ผู้ใดอยากได้ลายเส้นก็บอกเด้อผมจะเตรียมปากกาไว้
โอ้ย
ตอนนี้อ่าอาจารย์บุญมีอยู่ที่ไหนไม่ทราบนะหัวหน้าหัวหน้าทีมใหญ่นะ
อยู่ไหนน้ำแข็งหื้นหิน
จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใจเย็นๆนะครับมีลูกทุ่งเพื่อชีวิตนักร้องศิลปินที่
ไปเห็นแล้วเว้ย
โห
รับเชิญมาวันนี้นะครับผู้ใดเอาแก้ไว้
ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ป้าซูมเยอะเกินไปไหมเนี่ย ภาพไม่สวยเลยเนาะภาพแตกเลย คือป้าก็ซูมไปที่ด้านหน้าเวทีเห็นนักดนตรี
อ้าว มาแล้วครับพอใหญ่กำนันมาแล้วครับ
นักร้องนักดนตรีโคโชก
เฮ้ยไปไกลๆว่าพอถือกันครับกำนันปานไหนเออ
โอ้คักแท้เนาะ
อ่า แนวปิ้งย่างปิ้งหยังเด้
มาแล้วนักดนตรีใหญ่
อติดติดพ่อ
ใส่หมวกมาเลยโอ้ยเสียดายเขาไม่ได้ใส่หมวกมาปะทะ
นักดนตรีเลยนะพี่น้องเด้อจ้า
อืม อ๋อลืมใส่หมวกมาปะทะอาจารย์บุญมี
เอาหามาแล้วนี่กินกินกินสักหน่อยก่อน
เอ้ย ลืมไปว่าบรรยากาศนี้ใส่มาได้ไหมเนาะ
มานั่งนี่ดิ
อ่า
ถึงแม้จะไม่มีแดด
พี่น้องแฟน
มีหลายน้ำมาน้ำอะไรอาจารย์
ไม่รู้ค่ะ น้ำอะไร น้ำน้ำอะไร
ขออนุญาตว่า
มีน้ำอะไรมีน้ำอะไร
น้องนักดนตรีเขาทาน
ไม่รู้เหมือนกันน้ำอะไร
สักครู่หนึ่ง
มีอะไรก็เอามา
นะครับ เพราะว่า
น่ะ
นักดนตรีพวกนี้ถ้า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ไม่ได้กิน
นี่ขวด
ไว้ก่อน
ไม่ได้นะครับเขาเล่นไม่
ใครขวดมันง่ายดี
ใช่นี่ไง
ได้เลย ลืมคอร์ดลืมทุกอย่างเลย แต่ถ้าเขาได้กิน
โอ้ซูมมากไปภาพแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
พี่น้องครับก็ต้องห่วงเลยมัดขึ้นสอดแจ้งโคโล
ซูมกลับก่อนนะคะ เออ ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ
ฮะ
อืม
เอากินมัดมือ
ฮะ
โอ้ยเนาะ
เสียเวลา
ชีวิตกินเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวจบเลย
อืม
พี่น้องครับ
เดี๋ยวทางด้านหน้าเวทีก็คงจะมีดนตรีนะคะ
ศิลปินศิลปิน
ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไป
มือกลอง ผมกำลังติดต่อมือกลองอ่า
ไม่ไปไม่ไป
อันนี้ท่านบิชอปนะคะ สวัสดีค่ะ บิชอปค่ะนางน้ำเลยเด้อ
สวัสดีครับ นางนำเลยนางเลยนางเลย
ผมติดต่อไบเบิ้ลไบเบิ้ล
มาจอง
ทานข้าวทานข้าว
มาจองตั้งอี้ มาจองตั้งอี้ใกล้ๆ
ส่วนผมไปนั่ง
ทานข้าวเด้
บิชอปต่างหาก
อพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่ไปบ่ไปได้ขาดตอนนี้ชั่วโมงละแสนก็บ่ไป
ไปบ่ไป โอ้โหมีน้ำของผมละ
แซวกันนะครับแซวกัน จริงๆ น้องๆ เหล่านี้ก็เป็นนักดนตรีที่
เนี่ย คนดังมากเขาต้องเก็บภาพเยอะ
เอ่อเป็นมืออาชีพนะครับ อยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าที่อื่นๆที่เขาไปกัน
ๆโอ้โห
ก็รับเชิญไปเล่นดนตรีก็ถือว่าเป็นมืออาชีพมืออาชีพ
นี่นี่นี่เล ย ก็เป็นบรรยากาศในงานปาร์ตี้วันนี้สำหรับค่ายอนุชนนะคะ
เล่นดนตรีแล้วเขาก็ไปกรีดยาง
ค่ายอนุชนสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาพิเศษนะคะ
เขียด
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเพื่อนคงจะมีเสียงเพลง
นักดนตรีว่าได้มักกินกบกินเขียดครับพี่น้อง
ป้าก็คงจะถ่ายได้แต่เอาลงไม่อ้ามเพลงมาแล้ว สวัสดีค่ะ